แล้วก็ ผมก็ไปติด ผมว่าไม่ไม่ต้องอายไม่ต้องคือไม่มีตังค์ไม่ต้องมาเยี่ยม ผมว่าไม่เป็นไรหรอกเรื่องนิดๆผมว่าเออไม่ไม่กี่วันผมผมโกหกแม่อีกทั้งทั้งตัดสินแล้วอ่ะผมว่าไม่กี่วันเออแล้วก็ไปอยู่กับเด็กที่บ้านเด็กปากพูนเด็กท่าศาลาพวกนี้เพราะปากพูนท่าศาลาคือมันคนละอำเภอกันก็จริงแต่ว่าเรามัน
ผูกกันอยู่
อยู่แห่งเดียวกันอยู่ผมอยู่โรงเลี้ยงมาก่อนนะ
แล้วแล้ว เข้าไปก็เจอเพื่อนใช่ไหมครับตอนนั้น
เจอเพื่อนเลยครับวันแรก เข้า
ด้วยความที่ว่า
อ่าด้วยความที่ว่าผมเพื่อนเยอะ
พี่กิต เอ่อเขาเพื่อนต่างอำเภอ
อ่าคือพูดง่ายๆว่าผมบ้านอยู่ปากพยิง ผมผมก็คบเพื่อนแถวบ้านนะคนไหนดีผมดีนะแต่ส่วนมากผมจะมีท่าศาลานพิตำสีจนเพราะผมเป็นคนผมบ้าหลายๆเรื่องไงทางรถทาง เป็นจำพวกไม้เป็นกล้วยไม้พวกคือผมผมไปได้ทุกสายพี่ แต่ที่เอามามีมีมูลมีอะไรกันก็ส่วนมากก็เป็นเพื่อนกันเองที่ว่าค้าขายหรือว่าพวกที่ว่าชิ่งผมพวกที่มาดูถูกผมมันมีอีกนะไอไอช็อตที่ว่าผมไปไปปล้นปล้นของก็มีนะ
เล่าเล่าให้ฟังได้ไหมพี่
อ่าได้ได้พี่คือช่วงนั้นอ่ะผมปีปีห้าผมจะหลุดปีห้าเจ็ดช่วงกรกฎานะ ไอเลือกไอโทษสามปีอ่ะที่ผมติดมาจากห้าสิบห้าน่ะ
อ่า
มาหลุดไอกรกฎาปุ๊บผมก็ออกมาก็ไม่ไม่อะไรพี่คือเรามีเชื้ออยู่แล้วอ่ะเชื้อยาเสพติดอ่ะ
อ่า
คือเรามีทีมงานอยู่แล้วออกมาปุ๊บพี่ก็พี่ก็ว่าค่าไอเป็นค่าติดค่าอะไรอ่ะ ที่ก็ต่อให้ผม ไปไปซื้อขายกับไอ้พวกพวกข้างบนพวกเหนือ เขาไม่เอาแล้วนะเขายกให้เพราะว่าผมไปเรื่องเกี่ยวกับนักเลงไม่เขาชอบแต่ถ้าว่าผมไปเรื่องหญิงเรื่องอะไรเขาเขาว่าเขาไม่ยอมรับ
อืม
อ่าเขาก็มาพูดมารับในเมืองมันมันมีผับดังอยู่ผับหนึ่งเมื่อก่อนอ่ะช่วงปีห้าเจ็ดอ่ะ แล้วก็ผมไปเที่ยว ผมเป็นคนกินเหล้าไม่เป็นนะ แต่ผมก็กิน กินก็เป็นแบบนั้นเลยตอนที่เป็นยังเป็นไทยพุทธอ่ะอยู่ได้ก็พี่ก็ถามว่าทำงานอะไรอีกผมก็ว่าเนี่ยผมมีรถกระบะอยู่หนึ่งคัน แต่เอ๊ะกระบะผมไปไหน ช่วงหน้าพี่ผมหลุดก่อน มันไปตามเมียมัน เมียมันมีชู้อ่าพูดตรงๆเมียมันมีชู้ แล้วอยู่ๆ